สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่สามกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูใหม่จะมาให้ความรู้ต่อจากคลิปที่แล้วนะคะ คลิปที่แล้วเราได้เรียนเรื่องตัวสะกดที่ตรงมาตรากันไปแล้วค่ะ ในคลิปนี้เราจะเรียนเรื่องตัวสะกดไม่ตรงมาตรานะคะ เดี๋ยวเราไปทบทวนความรู้เดิมกันก่อนค่ะ ในคลิปที่แล้วนะคะ เราได้เรียนไปทั้งหมด ห้า แม่ด้วยกันค่ะ ก็คือจะมีมาตราที่ไม่มีตัวสะกดค่ะ เรียกว่าแม่กอกาและมีมาตราที่สะกดตรงมาตราอีก สี่ มาตรานะคะ ก็คือแม่กง แม่กลม แม่เกย และแม่เกิลนะคะ ในคลิปนี้เราจะเรียนต่อเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปเรียนรู้กันเรื่องของมาตราตัวสะกดที่ไม่ตรงมาตรากันค่ะ ในวิชาภาษาไทยของเรานะคะ จะมี สี่ มาตราค่ะ ที่สามารถเป็นได้ทั้งตัวสะกดตรงมาตราและตัวสะกดไม่ตรงมาตราค่ะ ก็คือมาตราแม่กล กก กบ และกดนะคะไปเรียนรู้กันเลยค่ะ มาตราแม่กลนะคะ ถ้ามีนอหนูเป็นตัวสะกดค่ะ จะเรียกคำนั้นว่าตัวสะกดตรงมาตรา แต่ถ้ามียอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาเป็นตัวสะกด จะเรียกคำนั้นว่าตัวสะกดไม่ตรงมาตรา ต่อไปนะคะ มาตรากก ถ้ามีกอไก่เป็นตัวสะกด จะเรียกคำนั้นว่าตัวสะกดตรงมาตรา แต่ถ้ามีขอไข่ คอควาย คอระฆังเป็นตัวสะกด ก็จะเรียกคำนั้นว่าตัวสะกดไม่ตรงมาตรา มาตราต่อไปนะคะ แม่กบ ถ้ามีบอใบไม้เป็นตัวสะกด ก็จะเรียกคำนั้นว่าตัวสะกดตรงมาตรา แต่ถ้ามีปอปา พอพาน ฟอฟัน และพอสำเภาเป็นตัวสะกด จะเรียกคำนั้นว่าตัวสะกดไม่ตรงมาตราค่ะ และมาตราสุดท้ายนะคะ อาจจะยากขึ้นมานิดนึง คือมาตราแม่กด ถ้ามีดอเด็กเป็นตัวสะกดจะเรียกคำนั้นว่าตัวสะกดตรงมาตรา แต่ถ้ามีจอจาน ชอช้าง ซอโซ่ ดอชดา ตอปะตัก ถอฐาน ทอมณโฑ ทอพุทเท่า ตอเต่า ถอถุง ทอทหาร ทอธง สอสลา สอฤาษี และสอเสือเป็นตัวสะกด จะเรียกคำนั้นว่าตัวสะกดไม่ตรงมาตรานะคะ เดี๋ยวคุณครูใหม่มีตัวอย่างคำศัพท์ให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ เดี๋ยวเราไปอ่านคำศัพท์พร้อมกันนะคะ เริ่มจากมาตราแม่กลนะคะ จะมีนอหนู ยอหญิง นอเนน รอเรือ ลอลิง และลอจุฬาเป็นตัวสะกดค่ะ คำแรก ปีน วาน อาหาร ของขวัญ เด็กสังเกตไหมคะ มีทั้งตรงมาตราและไม่ตรงมาตรานะคะ คำว่าปีนมีนอหนูเป็นตัวสะกด เรียกว่าคำที่สะกดตรงมาตราค่ะ แต่คำว่าวานนะคะ มีลอจุฬาเป็นตัวสะกด เรียกว่าไม่ตรงมาตราค่ะ อาหารมีรอเรือเป็นตัวสะกดก็เป็นคำที่สะกดไม่ตรงมาตราเหมือนกันค่ะและสุดท้ายค่ะของขวัญมียอหญิงเป็นตัวสะกดก็จะเรียกคำนี้ว่าสะกดไม่ตรงมาตราค่ะคุณครูใหม่อยากให้เด็กๆได้จดจำนะคะว่าตัวสะกดแต่ละตัวนั้นแตกต่างกันออกไปค่ะถ้าเรียนเขียนไม่ถูกก็จะไม่ได้คะแนนนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเราไปเรียนมาตราต่อไปเลยนะคะมาตราแม่กกค่ะมาตราแม่กกมีตัวอะไรสะกดได้บ้างมีกอไก่ขอไข่คอควายและขอระฆังนะคะไปอ่านคำศัพท์พร้อมกันค่ะ ปาก เมฆ สุนัข วิหกวิหกคำนี้แปลว่านกนะคะ ทีนี้เราไปดูค่ะคำว่าปากนั้นมีกอไก่เป็นตัวสะกดก็เป็นคำที่สะกดตรงมาตรานั่นเองค่ะ ส่วนเมฆนะคะใช้คอระฆังเป็นตัวสะกดก็เป็นคำที่สะกดไม่ตรงมาตราค่ะ สุนัขใช้ขอไข่เป็นตัวสะกดก็เป็นคำที่สะกดไม่ตรงมาตราเหมือนกันค่ะ และสุดท้ายค่ะวิหกใช้คอควายเป็นตัวสะกดก็เป็นคำที่สะกดไม่ตรงมาตราค่ะ มาตราต่อไปนะคะคือมาตราแม่กบค่ะใช้ตัวบอใบไม้ปอปลาพอพานฟอฟันและพอสำเภาเป็นตัวสะกดได้นะคะก็เหมือนเดิมค่ะเราไปอ่านคำศัพท์พร้อมกันค่ะอาบน้ำ ยีราฟ น้ำซุป พฤษภคำนี้อ่านได้สองอย่างเนาะคืออย่างแรกค่ะ พฤษภ แบบที่สองนะคะ พฤษภ ซึ่งแปลว่าวัวนั่นเองค่ะทีนี้เราไปสังเกตค่ะคำว่าอาบน้ำค่ะคำว่าอาบใช้บอใบไม้เป็นตัวสะกดเรียกว่าสะกดตรงมาตราค่ะส่วนคำว่ายีราฟใช้ฟอฟันเป็นตัวสะกดเรียกว่าสะกดไม่ตรงมาตรานะคะน้ำซุปใช้ปอปลาเป็นตัวสะกดก็สะกดไม่ตรงมาตราค่ะและพฤษภใช้พอสำเภาเป็นตัวสะกดก็สะกดไม่ตรงมาตราค่ะ ทีนี้เราถึงมาตราสุดท้ายแล้วค่ะมาตราแม่กดนะคะซึ่งจะยากนิดนึงเพราะนักเรียนต้องจดจำตัวสะกดเยอะมากเลยค่ะพยายามจำให้ได้มากที่สุดนะคะ แม่กดนะคะใช้ตัวสะกดได้เยอะเลยนะคะไปดูอีกครั้งหนึ่งเนาะพยายามจดจำให้ได้มากที่สุดค่ะดอเด็กจอจานชอช้างซอโซ่ดอชดาตอปะตักถอฐานทอมณโฑทอพุทธเท่าตอเต่าถอถุงทอทหารทอธงสอสาราสอฤษีและสอเสือนะคะเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กดได้ทั้งหมดเลยค่ะ ไปอ่านคำศัพท์พร้อมกันค่ะวัด มงกุฎ ปราสาท เมตตา สังเกตนะคะวัดใช้ดอเด็กเป็นตัวสะกดค่ะเรียกว่าคำที่สะกดตรงมาตราค่ะ มงกุฎใช้ตัวอะไรสะกดคะดอชัดดานะคะไม่ใช่ตอประตักดอชัดดานะคะใส่บนหัวเราเนี่ยค่ะ เพราะฉะนั้นคำนี้ก็สะกดไม่ตรงมาตราค่ะ ต่อไปนะคะ ปราสาทใช้ทอทหารสะกดก็สะกดไม่ตรงมาตรา และสุดท้ายค่ะ เมตตาใช้ตอเต่าสะกดก็สะกดไม่ตรงมาตรานะคะ ไม่ยากใช่ไหมคะ อย่าลืมจดจำด้วยนะคะ จะได้เขียนถูกต้องค่ะ ทีนี้เราก็มาสรุปบทเรียนกันนะคะคุณครูใหม่มีประโยคให้นักเรียนได้ฝึกอ่านด้วยนะคะ แล้วก็วงกลมคำที่สะกดตรงกับคำที่ครูใหม่กำหนดให้นะคะ ในประโยคที่หนึ่งค่ะ มิ้นและน้ำกราบพระ สังเกตนะคะว่าคำใดที่สะกดในมาตราแม่เดียวกับคำว่าลาภค่ะ คำว่าลาภนะคะ สะกดด้วยมาตราแม่อะไรเอ่ย แม่กบใช่ไหมคะ เพราะพอสำเภาเป็นตัวสะกดในมาตราแม่กบนะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องวงกลมคำว่าอะไรเอ่ย กราบค่ะ เพราะอยู่ในมาตราแม่กบเช่นเดียวกันค่ะ ประโยคที่สองแล้วนะคะ ตูมเล่นว่าวที่สนามหญ้า คำที่ครูใหม่กำหนดให้ก็คือคำว่าเที่ยว เที่ยวนั้นใช้วอแหวนสะกดก็อยู่ในมาตราแม่เกิลนะคะ เราก็จะวงกลมคำว่าอะไรในประโยคคะ ว่าวค่ะ ไม่ยากใช่ไหมคะ ไปดูต่อนะคะ ประโยคที่สามค่ะ ประโยคที่สามค่ะ พ่อซื้อลูกโลกมาใหม่ คำที่คุณครูใหม่กำหนดไว้ก็คือคำว่าเลข สังเกตนะคะ เลขสะกดไม่ตรงมาตราค่ะ ใช้ขอไข่สะกดอยู่ในมาตราแม่อะไรเอ่ย แม่กบนะคะ ดังนั้นเราจะวงกลมสองคำด้วยกันนะคะ คือคำว่าลูกกับคำว่าโลก เพราะอยู่ในมาตราแม่กบเช่นเดียวกันค่ะ ประโยคที่สี่กันต่อเลยนะคะ หมิวช่วยแม่ตากผ้า คำที่เราจะต้องวงกลมให้ตรงกับคำที่กำหนดให้นะคะ คำที่กำหนดให้ก็คืออ้อย ใช้ยอยักษ์สะกดก็แม่เกยใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะวงกลมคำว่าช่วยนั่นเองค่ะ ไม่ยากเนาะ เดี๋ยวเราไปต่อกันที่ประโยคที่ห้าค่ะ ประโยคที่ห้า แม่ใช้เข็มเย็บเสื้อให้แยม คำที่ครูใหม่กำหนดให้ก็คือคำว่าตาม ตามนี้มีมอม้าเป็นตัวสะกด เราก็จะต้องไปวงคำว่าอะไรเอ่ย สองคำด้วยกันนะคะ ในประโยคนี้คือคำว่าเข็มกับคำว่าอะไรคะ กับคำว่าแยม ไม่ยากนะ ต่อไปเลยนะคะ ประโยคที่หก พ่อขับรถพาแม่ไปตลาด คำที่ครูใหม่กำหนดให้ก็คือคำว่าการ์ด จำได้ไหมเอ่ยว่าการ์ด ใช้ ตัวซอโซ่สะกดอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ แม่กดเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องวงกลมคำว่าอะไรบ้างคะ รถกับคำว่าตลาดค่ะ หน้าจอสุดท้ายแล้วนะคะ อีกสองประโยคค่ะ สู้ๆนะคะ นิดนั่งเล่นตุ๊กตากับเพื่อน คำที่กำหนดให้ก็คือคำว่าพาน พานอันนี้นะคะ ใช้ลอลิงสะกดแปลว่าเกเรเนาะ ลอลิงนั้นอยู่ในมาตราแม่อะไรคะ แม่กล ดังนั้นเฉลยในประโยคนี้จะต้องวงทั้งหมดสองคำก็คือคำว่าเล่นกับคำว่าเพื่อนค่ะ ประโยคสุดท้ายค่ะ เมวิ่งทุกวันเพื่อให้สุขภาพดี คำที่กำหนดให้ก็คือคำว่าปีก ปีกง่ายมากเลยค่ะ เป็นแม่แม่กกเนาะ เพราะว่ามีกอไก่เป็นตัวสะกดตรงมาตราด้วยนะคะ เราก็วงคำว่าอะไรคะ ทุก กับอีกหนึ่งคำค่ะ ที่ไม่ตรงมาตรานะคะ ก็คือคำว่าสุข ขอไข่สะกดอยู่ในมาตราแม่กกค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับวันนี้ค่ะ เราได้เรียนทั้งหมดกี่มาตราเอ่ย สรุปแล้วนะคะ เราได้เรียนไปทั้งหมดสี่มาตราค่ะ ก็คือมาตราแม่กก กบ กลและกด ซึ่งเป็นมาตราสะกดที่ตรงมาตราและไม่ตรงมาตราก็ได้ค่ะ ถ้าสะกดด้วยกอไก่เมื่อไหร่ก็ตรงมาตรา แต่ถ้าสะกดด้วยตัวอื่นๆก็ไม่ตรงมาตรานะคะ แม่กบก็เช่นกันค่ะ ถ้าสะกดด้วยตัวกบอใบไม้ก็ตรงมาตรา สะกดด้วยตัวอื่นที่ครูใหม่วงไว้ก็ไม่ตรงมาตรานะคะ แม่กลก็เช่นเดียวกัน ถ้าสะกดด้วยตัวนอนหนูก็เรียกว่าคำที่ตรงมาตรา แต่ถ้าสะกดด้วยตัวยอหญิงนอเนียนรอเรือลอลิงรอจุฬาก็เรียกว่าคำที่สะกดไม่ตรงมาตรา และสุดท้ายค่ะ มาตราแม่กดยากนิดนึงค่ะ ถ้าใช้ดอเด็กสะกดก็ตรงมาตรา แต่ถ้าใช้ตัวอื่นๆหมดนี่เลย ก็จะเรียกว่าคำที่สะกดไม่ตรงมาตรานะคะ อย่าลืมนะคะวันนี้อาจจะค่อนข้างยากขึ้นมานิดนึงค่ะ แต่ว่ามั่นใจค่ะว่าเด็กๆจะต้องทำการบ้านได้ เราตกลงกันไว้แล้วนะคะ ว่าคลิปที่แล้วไม่มีการบ้านคลิปนี้จะมีการบ้านทั้งหมดสองหน้านะคะ คือหน้าที่ ยี่สิบเจ็ด และหน้าที่ ยี่สิบแปด ค่ะ อย่าลืมระบายสีให้สวยงามด้วยนะคะคุณครูใหม่รอตรวจให้คะแนนอยู่ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ